เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนทุกคนครับ พวกเรากลุ่มกระถางต้นไม้ DIY นะครับ สมาชิกมีดังนี้นะครับ เลขที่หนึ่ง
สวัสดีครับอ่าชื่อกนภัทรเมืองแก้วครับเลขที่หนึ่งครับ
ครับผมนายนภัสแก้ววงจันทร์เลขที่สี่ครับ
สวัสดีครับผมนายนิติภูมิไม่ครับ เลขที่ห้าครับ
สวัสดีครับผมนายบริวัฒน์บัวเลขที่แปดครับ
โอเคครับสำหรับกลุ่มกระถางต้นไม้ DIY ของเรานะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงงานนะครับ
ครับผมก็ หนึ่งนะครับลดขยะพลาสติกแล้วก็เศษขยะที่เหลือใช้นะครับเนี่ยครับเนี่ยเวลาเราไปซื้อน้ำนะครับเนี่ยแล้วก็เรากินน้ำหมดใช่ไหมครับเราก็จะมีแก้วเหลือเปล่าอย่างเงี้ยครับซึ่งเราเนี่ยเลยเอาเนี่ยแก้วตัวนี้ครับมาพัฒนาเป็นเนี่ยกระถาง DIY นะครับเพื่อเอ่อช่วยลดขยะนะครับไปได้หนึ่งชิ้นเลยนะครับ ต่อมาครับข้อที่สองครับประหยัดค่าใช้จ่าย ในการใช้ของประดับนะครับก็คือเนี่ยถ้าเราไปซื้อกระถางต้นไม้เนี่ยอย่างต่ำนะครับถ้าเป็นกระถางดินเผาเนี่ยก็ต้องมี ยี่สิบถึงสามสิบ บาทแล้วนะครับแต่ถ้าเราใช้อันนี้นะครับคือเราซื้อน้ำนะครับ วัตถุประสงค์ของเราคือต้องการกินน้ำนะครับแต่ว่าของเนี่ยแก้วเนี่ยเราสามารถได้มาฟรีๆเลยนะครับ ต่อมาครับช่วยแบ่งเบาภาระของคนเก็บขยะเนื่องจากการนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับซึ่งเนี่ยครับ เวลาเราทิ้งไปนะครับพลาสติกเนี่ยเวลาย่อยเนี่ยมันจะย่อยมากย่อยได้ยากมากครับอย่างน้อยเนี่ยประมาณห้าร้อยกว่าปีนะครับกว่าจะย่อยได้นะครับแล้วก็ถ้าเราเอาไปทิ้งอย่างนี้นะครับบางทีเนี่ยมันโดนลมเนี่ยอาจจะปลิวไปได้ครับแล้วมันก็เกะกะครับแล้วก็ทำให้ลำบากต่อการเก็บขยะด้วยครับต่อมาครับทีครับฝึกความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์นะครับนี่ครับดูจากผลิตภัณฑ์ที่เราได้มานะครับก็นี่จะมีการใช้เออนี่เอ่อ มีเขาเรียกอะไรนะเป็นโบนะครับที่ทำจากลวดนะครับสีทองแล้วก็มีกระดาษนะครับที่ตัดมาเป็นรูปดอกไม้ครับแล้วก็คีย์หลักเลยก็คือนี่ครับ เอ่อ โฟมนะครับแล้วก็โฟมาลีนครับเออโอเอซิสครับ แล้วก็มีนี่ครับเอ่อเจ้าตัวแก้วพลาสติกนะครับ
แล้วก็คือที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับ ก็คือที่มาของความสำคัญของโครงงานเนี่ยก็คือโดยรอบตัวของเราเนี่ย มีขยะมากมายนะครับ ที่เราสามารถเอาขยะพวกนั้นเนี่ยรู้ว่าก่อนที่มันจะกลายเป็นขยะเนี่ยนำมาต่อยอดเป็นอย่างอื่นได้สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือมันเนี่ยสามารถเอาไปเป็นฟองเห็นว่าขยะรอบตัวเราเนี่ยสามารถเอามาทำอย่างอื่นได้ก่อนที่จะทำให้มันสูญไปเปล่าๆนะครับ อย่างเช่นสิ่งประดิษฐ์ที่เราทำนะอย่างเช่นไอ้นี่คือ ขวดไอ้แก้วพลาสติกไอ้แก้วพลาสติกเนี่ยคนส่วนมากเนี่ยก็จะใช้แค่อย่างเดียวใช่ไหมครับ ก็คือใช้กินน้ำแล้วพอกินน้ำเสร็จเนี่ยคนก็จะเอาไปทิ้ง ซึ่งพลาสติกเนี่ยเวลาเอาไปทิ้งเนี่ยก็จะเกิดทำให้เป็นมลพิษเนี่ยตกค้างได้เยอะนะครับ แล้วกว่าพลาสติกปกติเนี่ยกว่าจะย่อยสลายเนี่ยก็ใช้เวลานานมากนะครับ เราก็เลยเล็งเห็นว่าเนี่ยไอ้แก้วพลาสติกเนี่ยสามารถเอามาทำเป็นกระถางได้ แล้วก็นำมาต่อยอดเป็นอย่างอื่นได้อีก ไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นกินกินน้ำต่อ หรือว่าทำเป็นกระถางเพื่อดัดแปลงแล้วก็ส่งเสริมสร้างจินตนาการนะครับ แล้วก็พวกกระดาษอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันครับผม พวกกระดาษเนี่ย เราก็ได้เอาจากเศษกระดาษต่างๆนะครับ เอามาทำเป็น ดอกไม้เพื่อตกแต่งให้กับกระถางชิ้นนี้ให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้น เพื่อไม่เป็นกระดาษตกค้างหรือว่ากระดาษอินทรีย์ที่แบบไปสร้างมลพิษให้กับดินครับผม
ก็ต่อไปนะครับก็คือวัสดุอุปกรณ์ของเรานะครับที่เราต้องใช้นะครับ อย่างแรกนะครับสำคัญมากก็คือแก้วนะครับ แก้ววันนี้ขาดไม่ได้ถ้าไม่มีแก้วเราจะไม่มีกระถางนะครับ ก็ <laughs> ต่อไปนะครับก็คือ ดอกไม้ครับ ดอกไม้นี่เราจะใช้เป็นดอกไม้จริงหรือว่าดอกไม้ปลอมก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ของเราใช้เป็นดอกไม้ปลอมนะครับ ต่อไปก็คือเม็ดโฟมนะครับ แล้วก็มีโอเอซิส มีกากเพชร มีกระดาษที่เราจะมาตัดตัดแบบตกแต่งอะไรตรงนี้นิดๆหน่อยๆแล้วก็แบบมีลวดที่จะทำแบบเป็นโบครับแล้วก็อันนี้ก็คืออุ๊ย อันนี้ก็คือแบบเป็นเหมือนประมาณว่า เขาเรียกอะไรนะเถาเถาวัลย์นะเถาวัลย์ปลอมนะเพื่อจะทำแบบไปเป็นสายคล้องเอาไปห้อยกับนู่นนี่นั่นได้ครับเนี่ย
สุดยอดครับ ต่อไปนะครับเข้าสู่กระบวนการ ปฏิบัตินะครับภาคปฏิบัติ
ครับผม
เราจะมาเริ่มทำกันทีละชิ้นนะครับ ใส่กากเพชรด้วย ครับเสร็จแล้วนะครับผมตบมือ
เหมือน เหมือนจะกาแฟนะครับ
โอเค
กินเลยไปเลย
เดี๋ยวนะครับก่อนจะจากกันวันนี้นะครับโครงงานที่พวกเราจะทำขึ้นนะครับปัญหาโครงงานแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้อย่างไรนะครับข้อหนึ่งนะครับงานหรือสิ่งประดิษฐ์ที่เหลือใช้นะครับเหล่านี้นะครับเราสามารถนำมาใช้เกิดประโยชน์ได้อีกครั้งนะครับจากที่มันจะถูกทิ้งมาเป็นขยะเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์นะครับเราสามารถทำมาเป็นของตกแต่งได้นะครับเกิดมูลค่าขึ้นมาไม่มากก็น้อยนะครับต่อไปนะครับข้อสองครับได้ แบ่งปันวิธีการทำในสิ่งที่เราชอบหรือประดิษฐ์ของเหลือใช้นะครับที่เราได้ถ่ายวิดีโอแบบนี้เราสามารถเอาไปแบ่งปันกับกลุ่มคนที่สนใจเหมือนเราได้ผ่านเพจ Facebook นะครับเราสามารถถ่ายวิดีโอการสาธิตการทำแล้วก็เอาไปลงในกลุ่มเพจ Facebook นะครับเพื่อให้ทุกคนที่สนใจได้มารับชมนะครับ ข้อสามนะครับสำหรับ ประโยชน์ในการต่อยอดในอนาคตนะครับเราสามารถจัดทำเป็นแบรนด์ได้นะครับในอนาคตชื่อแบรนด์กระถางต้นไม้อะไรก็ว่าไปนะครับ สี่นะครับไว้เป็นงานอดิเรกนะครับเพื่อเป็นอาชีพเสริมหรือเป็น ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับก็สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ